สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงวิสุทธิยาบุญสมนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อหมอกิ๊ฟค่ะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ วันนี้หมอมีความรู้จะมาแชร์ในเรื่องของการใช้วิตามินนะคะ โดยเฉพาะการใช้วิตามินแบบฉีดเพื่อดูแลสุขภาพและผิวพรรณ รวมถึงความเข้าใจผิดๆของการใช้วิตามินบางตัวค่ะสำหรับคนที่อายุเยอะๆนะคะ เราสามารถใช้วิตามินเพื่อมาดูแลสุขภาพและผิวพรรณได้จริง โดยเฉพาะการใช้วิตามินแบบฉีด รวมไปถึงบางครั้งเราก็สามารถใช้วิตามินแบบกินเข้ามาช่วยด้วยได้ ปกติแล้วเนี่ยในการดูแลสุขภาพหรือการดูแลผิวพรรณต่างๆอะค่ะจำเป็นต้องใช้อาศัยวิตามินหลายๆตัวเข้ามาร่วมกันในการดูแล โดยปกติแล้วเนี่ยในการดูแลสุขภาพและผิวพรรณนะคะเราจะต้องดูแลสุขภาพจากภายในก่อน เมื่อภายในสุขภาพดีเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ผิวพรรณภายนอกดูดี ผิวพรรณมีน้ำมีนวลเปล่งปลั่ง ผิวพรรณขาวใสมากขึ้นค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยการทำงานของวิตามินภายในเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของไปช่วยในการดีท็อกตับไตก่อน การดีท็อก liver detoxification เนี่ยนะคะก็จะเป็นกระบวนการที่เป็นการล้างพิษ โดยเฉพาะสารพิษโลหะหนักที่บริเวณตับรวมถึงยา สารพิษ toxin เคมีต่างๆที่เข้ามา ดังนั้นเนี่ยเมื่อตับเรามีสุขภาพที่ดี ผิวพรรณก็จะขาวใสตามมาค่ะ การได้รับวิตามินในโดสที่สูงมากๆ โดยที่หวังผลว่าถ้าเราได้วิตามินในโดสที่สูงในครั้งเดียวจะทำให้เราขาวใสหรือสุขภาพดีเลยจริงไหม ต้องตอบเลยว่าอันนี้ไม่เป็นความจริง เพราะการได้รับวิตามินในโดสที่สูงมากๆเนี่ยโดยเฉพาะวิตามินซีอะค่ะ จะส่งผลทำให้วิตามินซีตัวนั้นน่ะกลายเป็นพิษหรือเป็นอนุมูลอิสระเสียเอง การเป็นอนุมูลอิสระซะเองเนี่ยจะส่งผลทำให้เซลล์เรามีการเสื่อม มีการแก่แล้วก็ตายไปของเซลล์ รวมถึงทำให้ผิวพรรณน่ะแทนที่จะขาวใสกลับหมองคล้ำไม่สดชื่นค่ะ ปกติแล้วเนี่ยการฉีดวิตามินซีนะคะเข้าทางเส้นเลือด โดยเฉพาะที่บอกว่าโดสปริมาณสูงมากๆเนี่ยค่ะ นอกจากจะทำให้เป็นพิษต่อเซลล์แล้วยังทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการแสบเส้น ส่งผลต่อการทำงานหนักของไตได้ด้วย รวมไปถึงคนไข้ที่เป็นโรคเลือดบางประเภทอะค่ะ การใช้วิตามินซีในโดสสูงจะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกตัวออก ปัสสาวะกลายเป็นเลือด ส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าค่ะ ถ้าเราจะได้รับวิตามินโดยการฉีดเพื่อให้เห็นผลที่ดีที่สุดเนี่ยเราจำเป็นต้องอาศัยความรู้ในเรื่องของกลไกของการทำงานของวิตามินในร่างกาย โดยเฉพาะต้องทราบว่าถ้าเราอยากผิวขาวจริงๆ เราต้องอาศัยวิตามินหรือแร่ธาตุบางอย่าง เข้ามาเสริมการทำงานของกลูตาไทโอนในร่างกายเพื่อให้ส่งผลที่ชัดเจนมากที่สุด ถ้าเราได้เพียงตัวใดตัวหนึ่ง ร่างกายก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ